คุณจระเข้กับ ความรักอันยิ่งใหญ่
อันนี้ ยัง
อันนี้เป็น เรื่องเล่มแรกใช่ไหม คุณจระเข้รู้สึกกระสับกระส่ายมาหลายวันแล้ว บางวันเขาหนาวจนตัวสั่น บางวันก็ร้อนจนเหงื่อตก บางเวลาเขาเหงาหงอยแทบขาดใจ บางเวลาเขาก็กอดโลกทั้งใบเอาไว้อย่างมีความสุขแน่นอนว่าคุณจระเข้กำลังมีความรัก แต่สิ่งที่เราพบคือเมื่อใครก็ตามที่ตกหลุมรักเขามักจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ครั้งนี้ก็เช่นกันคุณจระเข้ตกหลุมรักคุณยีราฟเข้าแล้ว
ทำไมต้องตกหลุม
เอาก็เขาชอบไงชอบคุณยีราฟ คุณยีราฟตัวสูงมาก เรื่องนี้ไม่น่าจะทำให้คุณจระเข้ลำบากใจอะไรนัก หากเมื่อไม่นานมานี้คุณจระเข้อยากส่งยิ้มหวานหยาดเยิ้มให้คุณยีราฟแต่เธอกลับมองไม่เห็นรอยยิ้มของเขาเลย นี่ไง รอยยิ้มหวานหยาดเยิ้มแต่คุณยีราฟสูงไปไง ฉันต้องสูงขึ้นสูงขึ้นกว่านี้จระเข้คิด ถ้าฉันเดินด้วยไม้ยาวต่อขา เขาต้องเห็นฉันแน่ๆ แต่วันนั้นคุณยีราฟปั่นจักรยานเลยลอดผ่านไม้สูงไปจึงมองไม่เห็นยิ้มหวานหยาดเยิ้มของคุณจระเข้นี่ คุณยีราฟลอดไม้ใช่ไหม ถ้าฉันขึ้นไปส่งยิ้มบนสะพานสูงๆนั่น จระเข้คิดเธอจะต้องเห็นฉันแน่ๆ อ้าวแต่ที่สะพานเพื่อนสาวของคุณยีราฟกำลังเล่าเรื่องสำคัญให้ฟังพอดี คุณยีราฟเลยไม่ทันได้เห็นรอยยิ้มของคุณจระเข้เลย ถ้าฉันปีนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นโปรดของเธอ แล้วยื่นใบไม้ให้เธอกินล่ะคุณจระเข้คิด และเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามความคาดหมายเขาจึงซื้อใบไม้ใบงามๆมาด้วยนี่ คุณจระเข้ซื้อใบไม้ใบงามๆ แต่วันนี้คุณยีราฟเจ็บคอมากจนต้องขมวดคอเป็นปมเอาไว้ แล้วไม่นึกอยากกินอะไร คุณยีราฟไปซื้อยากลั้วคอเธอก้มหน้าก้มตาเดินไม่ได้มองต้นไม้ต้นโปรดเลย จึงไม่เห็นคุณจระเข้สักนิด แต่อย่างไรคุณจระเข้ก็ไม่ยอมแพ้ ฉันจะเล่นเพลงรักให้เธอฟัง เธอต้องชะโงกหน้าเข้ามาทางประตูแน่ๆ แต่วันนี้คุณยีราฟมีเพลงของตัวเอง จึงไม่ได้ยิน เพลงรักของคุณจระเข้เลยแม้แต่ น้อย นี่ คุณยีราฟมีฟังซาวเบล เห็นไหมมีหูฟังของเขาเอง นึกออกแล้วคุณจระเข้คิด ฉันจะเหวี่ยงเชือกขึ้นไปคล้องคอเธอแล้วกระตุกลงมา เธอต้องเห็นฉันแน่ๆ แต่เมื่อคุณจระเข้กระตุกเชือก คุณยีราฟก็ตกใจสุดขีด คุณยีราฟตวัดคอขึ้น ผลก็คือคุณจระเข้ต้องไปนอนในโรงพยาบาล ว้าย เจ็บตัวเลย เมื่อคุณจระเข้เกือบหายดี และได้ออกจากโรงพยาบาลเขาเลิกคิดเลิกหวังทุกอย่างคุณยีราฟไม่เคยมองเห็นยิ้มหวานหยาดเยิ้มของเขาเลย คุณจระเข้เดินกลับบ้านอย่างเศร้าสร้อยแต่ทันใดนั้นก็เกิดเสียงโครมตุ๊บคุณจระเข้ล้มลง มันทำอะไร ชนกัน พอเขารู้สึกตัวก็เห็นคุณยีราฟอยู่ตรงหน้าค่ะขอโทษค่ะ คุณยีราฟพูด ฉันไม่เห็นคุณจริงๆ ทั้งคู่ลุกขึ้นมานั่งนิ่ง อยู่บนพื้นมีดาวระยิบระยับอยู่รอบหัว พอมองหน้ากันคุณยีราฟและคุณจระเข้ก็หัวเราะให้กันยกใหญ่รู้สึกอบอุ่นอยู่ในหัวใจ แล้วคุณจระเข้ก็พูดขึ้นว่า โชคดีจังที่เธอมองไม่เห็นฉัน ค่ะ คุณยีราฟบอกไม่อย่างนั้นฉันคงจะไม่ได้เห็นยิ้มหวานหยาดเยิ้มของคุณอย่างนี้ แล้วเขาก็ไปด้วยกันเลยใช่ไหม ว่าจบแล้ว ขอบคุณครับทีเคบัส